สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วอย่าพามาแล้วพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อีพ่ออีแม่เอื้อไอ้น้องนงเฮาพอกันอีกคลิปหนึงสำหรับคลิปนี้ พาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศการส่งของงานอาจารย์นักดนตรี
ท่องท่องท่องก่อนล้ำ
เอ๊ะก็
ท่องก่อนล้ำ
โอ้ดีโอ้ดี
ท่องก่อนล้
นี่เบิ่งเบิ่งบางเบิ่งบางพี่น้อง แต่พาพี่น้องให้เบิ่งทีมงานอาจารย์นักดนตรีคนหล่อนะครับ เบิ่งมันกำลัง ซ่อมกันอยู่นะครับพี่น้อง
วัยรุ่น
วัยรุ่นทีมทีมงานวัยรุ่นนะครับพี่น้องไปหาพี่น้องเขาเดินไปนะครับ อ่ะตอนนี้กำลังซ้อมกันอยู่นะครับพี่น้องเขานะครับอย่าลืมให้กำลังแรงใจทีมงานอาจารย์นักดนตรีคนหล่อนี่มือทอมบ้า มาแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้อาจารย์ต้ากำลังกุกกุกกักกักอยู่กับกวางอยู่ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาคนหล่อ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับพี่น้องนะครับที่เฮาสิได้พอกันอีกความมวลความซื่นของทีมงานอาจารย์นักดนตรีคนคนหล่อคนหนุ่มนะครับรวมด้วยอาจารย์โจมือมือเบสนะครับอาจารย์แบงค์กีตาร์นะครับพี่น้องตอนนี้คือเหลือทีมเครื่องเป่าพ่อในเขามานะครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับพี่น้องเบิ้งทีมเบิ้งคนซ้อมนะครับพี่น้อง มาแล้วเครื่องเป่ามาฮอดละสามพี่น้อง เหลืออีกอยู่สาม <laughs> สวัสดีครับมาไหนอาจารย์เจมส์ สวัสดีครับมือแซกคนรอครับพี่น้องเที่ยวก้อนนี่ว่าหมันครับก็สั่น <laughs> เที่ยวก้อนนี่ว่าหมันครับ ไปเฮ็ดหยังมังอยู่บ้านมังหันแล้วอีพีหนึ่งแล้ว
น้ำท่วมบ้าน
น้ำท่วมบ้านชัยภูมิโอ้ยนะครับพี่น้อง
น้ำท่วมครับ
เออน้ำท่วม นี่เอาครับพี่น้องครับเบิ้งนะครับ แล้วก็ถามข่าวถามข้าวกันนะครับพี่น้อง สดๆครับพี่น้องตอนนี้นะครับอ่ะเบิ่งบรรยากาศการซ้อมของทีมงานอาจารย์น้องดนตรีซะก่อนนะครับพี่น้องก่อนที่จะเป็นรูปเป็นร่าง ว้าวจบลงไปแล้วพี่น้องนะครับอ่ะ อี พี นี่พี่น้องเฮา อ่าเขามาเบิ่งได้นะครับพี่น้องสามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับอยู่ที่เพจของหมอลำหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ตอนนี้คือสดๆเลยนะครับพี่น้องบรรยากาศในการซ้อมของทีมงานอาจารย์น้องดนตรีแต่ว่าตอนนี้คือ ซ้อมริทึมไปก่อนนะครับนะครับก่อนที่เครื่องเป่าสีเขามานะครับพี่น้องเครื่องเป่าสีเขาช่วงช่วงช่วงเที่ยง นะครับคือเครื่องเป่าสีเขามาช่วงเที่ยงนะครับสดๆนะครับพี่น้องตอนนี้ นะครับซ้อมกันถ่ายอยู่ถ่าพี่น้องถ่าแรงใจพี่น้องแฟนครับ เอฟ ซี อีพ่ออีเมเอ้ยไอ้น้องนุ่งเฮานะครับที่สิเขามาให้กำลังแรงใจวันที่เจ็ดกับวันที่แปดครับพี่น้องสองมือบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท นะครับพี่น้องนะครับ นี่คือทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังนะครับพี่น้องทีมงานคนหนุ่ม คนหนุ่มไฟแรงทั้งนั้นก็ ถ่าซ้อมน้ำมู นั่ง นั่งถ่านะครับพี่น้องนั่งจอจอแช่แช่เล่นโทรศัพท์ถ่านะครับพี่น้องอ่ะ นะครับนี่คือ นี่คือบรรยากาศในการซ้อมนะครับพี่น้องนะครับของนักดนตรีนะครับพี่น้องทีมงาน สุขุทุกคนส่วนมากก็สิเป็นทีมงานคนหนุ่มกันนะครับพี่น้อง นะครับคลิปนี้พาพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศการซ้อมอีกจักเพลงหนึ่งซะก่อนนะครับพี่น้องนะครับ ครับครับครับ อ่ะตอนนี้กำลังจูนกันอยู่พี่น้องนะครับ กำลังจูนกันอยู่นะครับพี่น้องคลิปนี้พาพี่น้องเข้าเบิ่งบรรยากาศสดๆของทีมงานอาจารย์นักดนตรีจากใจหนึ่งรุ่งทิวา อี พี สองครับพี่น้องนะครับอ่านะครับอ่ะ พี่น้องครับผู้อยากเขาเบิ่งนะครับติดต่อที่เพจหมอลำหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องนะครับให้กำลังใจทีมงานการสู้ขู่ส้นคลิปนี้พาพี่น้องเข้าเบิ่งบรรยากาศการซ้อมเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาพี่น้องเบิ่งอย่างนั้นติดตามตอนต่อไปขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ